สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียน patarawitthaya โรงเรียน patarawitthaya เป็นโรงเรียนของคณะมิสซังคาทอลิก สังกัดสังฆมณฑลนครสวรรค์ เริ่มแรกก่อตั้งขึ้นเพื่อเผยแพร่ธรรมให้กับชนเผ่าพื้นเมืองชาวปากยอ แต่ในปัจจุบันทางโรงเรียนได้เปิดรับนักเรียนที่นับถือศาสนาต่างๆเข้ามาเป็นนักเรียน ไม่ว่านับถือศาสนาคริสต์ พุทธ อิสลาม เพื่อให้โรงเรียนของเราเป็นศาสนสัมพันธ์ โดยมุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้นักเรียนสามารถประพฤติปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องเหมาะสม
ทุกๆวันพุธทางฝ่ายจิตตาภิบาลจะมีการรณรงค์รับบริจาคเงินมหาพรตเพื่อใช้ในกิจกรรมแบ่งสรรปันรัก โดยนักเรียนจะแบ่งเงินจากค่าขนมของตนเองที่ได้รับจากผู้ปกครองมาบริจาค และฝ่ายจิตตาภิบาลจะนำเงินส่วนนี้ไปซื้อของที่จำเป็น เพื่อนำไปให้แก่ผู้ยากไร้
หนูไม่เคยคิดว่า เงินเพียงไม่กี่บาทของหนูจะช่วยเหลือคนอื่น
ในการออกไปมอบสิ่งของให้แก่ผู้ยากไร้ในสถานที่ต่างๆ การเดินทางในแต่ละครั้งนั้น ต้องใช้เวลาเดินทางค่อนข้างมาก เนื่องจากเส้นทางที่เดินทางมีความลำบาก และระยะทางค่อนข้างไกล แต่ไม่ว่าการเดินทางจะลำบากเพียงใด ทุกคนก็เต็มใจที่จะไป พร้อมหัวใจที่แน่วแน่ตั้งใจที่จะทำความดีแก่เพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมสังคมกัน สถานที่ต่างๆที่คณะของเราเดินทางไปนั้น ห้องที่ใช้ทำการเรียนการสอนสร้างจากไม้ไผ่และใบตองตึง เด็กๆส่วนใหญ่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเรียน บางโรงเรียนไม่มีแม้กระทั่งกระดานดำ ไม่มีไม่มีดินสอ สมุด เป็นภาพที่ทำให้คุณครูและนักเรียนของเราเกิดความตระหนัก และเห็นคุณค่าของเงินมากขึ้น
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อเด็กหญิงมนทิตาห้วยผัดนะคะ ก็ได้มีโอกาสที่ได้เป็นตัวแทนนักเรียนนะคะ ไปบริจาคสิ่งของและเงิน เพื่อช่วยเหลือน้องๆที่ยากไร้นะคะ ซึ่งความรู้สึกตั้งแต่เดินทางไปเนี่ย ก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยจะมีความสุขกันมาก แล้วก็มีจิตอาสานะคะ ที่จะอยากช่วยเหลือน้องๆที่นู่น ซึ่งการไปบริจาคสิ่งของครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้พวกเราได้รับประสบการณ์หลายๆอย่างเลยทีเดียวค่ะ
รอยยิ้มที่พวกเราได้รับแทนคำขอบคุณ ทำให้พวกเราได้รู้ว่าสิ่งดีๆที่มันเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยในสายตาของหลายๆคน แต่สำหรับเด็กเหล่านี้สิ่งเล็กน้อยที่พวกเราทำมันคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ การให้ การให้นักเรียนได้มีเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมแบ่งสรรปันรัก ทำให้นักเรียนของเราซึ่งส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน ไม่เคยได้รับรู้ถึงความยากลำบาก ได้รู้จักที่จะเสียสละแบ่งปันเพื่อมอบโอกาสดีๆให้แก่ผู้ยากไร้ การให้เป็นการสร้างบรรยากาศของความรัก ความเอื้ออาทรต่อกันในในชุมชน สร้างค่านิยมที่ดี มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายให้กันและกัน ที่สำคัญทำให้นักเรียนของเราได้เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ และมีความสุขจากการเป็นผู้ให้ และค่านิยมที่ดีที่เราปลูกฝังให้กับนักเรียนนี้เอง จะทำให้เขาเติบโตเป็นคนดี สร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งความสุข